ยายยายกวาดหม้องหั้นแหน่นั่น
แต่มึงจะมาใส่กูแต่กูว่ามันลูกจ้างมึงเลยดิ
หม้องหั้นนี่แหม หม้องหั้นอีกนั่นนั่นกล้วยกล้วยหน่วยนี่ก็เก็บเด้อนั่น
ห่วย
กวาดร้อนๆแหน่เรือนนั่นน่ะกวาดร้อนๆเฮ็ดแล้วก็รู้จักกวาดให้ลูกให้หลานอยู่แหน่
ห้าหนี ห้าหนี
กวาดดีๆโอ้ยเนาะเนาะ
ปากดูปากด้าน
นั่นนั่นเอาถิ่มใส่ตะกร้านั่นถิ่มใส่ตะกร้าแล้วไปถิ่มลงนั่นเก็บเออขยะนั่นก็เก็บออกมา อ่าถิ่มไว้ถิ่มไว้โอ้ยเก่งแท้ว่ะโอ้ยเก่งคักเลยว่ะโอ้ย แม่ผู้ใดคือสิเก่งนะสูเบิ่งเบิ่งขยันพุ่นน่ะ เอากวาดร้อนๆเด้อ กวาดดีๆห้าหลานยางมาหลานสิมื่นล่ะโอ้ย เก็บใส่ขยะดีๆ เราเก่งเด้พี่น้องเราเก่งคักเด้พุ่นน่ะเราขยันเว้ยตื่นเช้าขึ้นมาปกเป๊กปกเป๊กปกเป๊กเฮาบ่ตื่นเราก็เฮ็ดให้ตื่นเด้พี่น้อง เปิดประตูเสียงปึ้งปึ้งปังปังเสียงดัง ยกพัดลมตึงตึงตั้งตั้งพุ่นเด้ให้เฮาตื่นทางอ้อมพี่น้องจ๋า สิไปไสอีกไปไสอีกนั่น กวาดเทิงเรือนนำแน่นั่นไปไปกวาดเทิงเรือนนำแน่เด้อ
ไปเรียน ไปเรียน
กวาดเทิงเรือนให้แน่ไป
ข้านมันมันลูกจ้างเลยนี่
โอ้ยเอาเอาเอาขยะไปถิ่มซะสั่นแค่นี้ล่ะเด้อสั่นให้เฮ็ดส่ำนี้ล่ะ